ท่านผู้เกียรตินะครับทำการ ทอดผ้า บังสุกุลนะครับผ้าไตรบังสุกุล ครับลำดับแรกนี้ขอเรียนเชิญท่านสมศักดิ์ กลิ่นพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ได้กรุณาทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนแรก ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครูโอภาสสุภกิจ เจ้าคณะตำบลท้อแท้กับเจ้า อาวาสวัดคุ้มใหญ่เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ กับคณะเจ้าภาพต้องขอขอบคุณครับท่านสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์เป็นอย่างสูง ครับต่อไป ก็เชิญท่านผู้เกียรตินะครับชุดละสองท่านนะครับทอดผ้าบังสุกุล กับชุดที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับนายนิมิตชัยพิพัฒนวงศ์กำนันตำบลวัดโบสถ์ท่านที่สองนายสัจพรลิ่มพันธ์ ครับได้กรุณาทอดผ้า บังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ก็ไปกราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวะสังขาราอุปาทวยะธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข
คณะเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับต่อไปชุดที่สองครับสองท่านนะครับท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ นายอดุลอ่ำปลอ รองนายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ท่านที่สองนายคำลนสังสุขประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ขอเรียนเชิญครับ ทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
เจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงต่อไปชุดที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับสองท่านนะครับท่านที่หนึ่ง นายเอกชัยพุทธโกศลรองประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ ท่านที่สองนายธนเดชแตงน้อยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ เรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข
ครับท่านเจ้าภาพต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง ครับต่อไปชุดที่สี่นะครับ สองท่านนะครับท่านที่หนึ่งนายสราวุธโคกพุ่ม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ท่านที่สองนายหลังยิ้มดี ขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ และกราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้า บังสุกุล
ไม่บังครับผมถ่ายรูป แป๊บเดียว
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโมสุโข
ครับคณะเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง ครับลำดับต่อไปครับชุดที่ห้านะครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับร้อยตรีเสวตจีรดิต ท่านที่สองนายสมพงษ์เอกอุรานพันธ์ทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ ในกราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
จาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสโมสุโข
ครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับต่อไปชุดที่หกนะครับขอเรียนเชิญ ทอดผ้า บังสุกุลนะครับท่านที่หนึ่งครับนางสาวจินพัฒน์แจ้งไทยนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง ท่านที่สองนายเขตศิลป์เอกอุรานพันธ์ทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
ครับ เชิญผู้ดีส่วน
อ่าอันนี้จะเป็นตัวแถว
อนิจจาวตสังขาราปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโวปัสโมสุโข
ครับท่านเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงต่อไปชุดที่เจ็ดนะครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ ท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์คุ้มพงศ์ ท่านที่สองว่าที่ร้อยตรีธรรมนูญเท้าไม้เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางทอดผ้าบางสุกุลขอได้เชิญครับ กราบไปกราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบางสุกุล
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังวูปัสสโมสุโข
ก็คณะเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ครับชุดต่อไปนะครับสองท่าน ครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านสุชินหุ่นฉัตร อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามท่านที่สองอาจารย์วิระทองรัตน์ข้าราชการบำนาญขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสโมสุโข
ครับชุดต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณเทพิทักษ์ดีแจ่มวิเศษ ครับและคุณวรพิมพ์แป้น นะครับซึ่งเป็นตัวแทน ญาติมาจากคุณพิรามขอเรียนเชิญนะครับ วันนี้มนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้าบังสุกุล
นิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัฏฐิตวานิโรธันติเตสังโอปัสโมสุโข
ครับขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับชุดต่อไปนะครับ ท่านที่หนึ่งครับ พันเอกทรงพลเงี่ยมไพศาล ท่านที่สอง พันเอกพงศธรเมืองแก่น ได้กรุณาทอดผ้าบังสุกุลขอได้เชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปพิจารณาผ้า บังสุกุล
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังโฆปสโมสุโข
ครับขอบพระคุณนายทหารทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง ครับต่อไปผืนสุดท้าย นะครับ
เอารูปจากไหนได้เนี่ย
นายอดุลไมลาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับ
ด้วยด้วยจิตอาสา
ก็ได้มอบ
อ๋อด้วยจิตอาสาชาแนล
ให้จ่าสิบเอกสุชน รุ่งนิมิตร รองประธานสภา
ยูทูบ ด้วย
เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางได้กรุณาทอดผ้าบางสกุลขอได้เชิญครับ
ไม่ใช่ค่ะเป็นรองประธานสภา นายกมาไม่ได้ค่ะวันนี้ติดภารกิจจะมีแค่เลขานายกมาไปแล้วค่ะ อ่า คนที่ เนี่ยค่ะ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับครับ ก่อนที่จะได้ทำการฌาปนกิจศพประชุมเพลิงในลำดับต่อไปนั้น